อะไรลูกอะไรนี่ ได้เยอะหรือยังเห็ด ยังนะครับ ได้สามสี่ดอกเอง
นี่รอยกวาง
ขวดหินขวดมา
โอ้ สนุกตรงไหนนะ เนอะ ไม่มีเลยความสนุกอะ
ต้องมีสิพี่แดง
ไปชะง่อนผานั่นก่อน
สวยนะ
มันไปพักที่นั่น
อย่างนี้สิ ผาสิ ถ้าภูอย่ากลับมืดเด้อ เป็นห่วงเดี๋ยวหลง ผัก เก็บผักที่กินได้ไปด้วย ต้มยำนะ ไม่รู้ได้ไหม ก็ได้ เพิ่งจะได้นิดเดียวนะ สามสี่ดอกเองนะฮะ ผาสิ <coughs> เห็ดอะไรเหลืองๆ นี่ FC เห็ดอะไรเหลืองๆ นี่ กินได้หรือเปล่า มาครับมา อันนี้คือเห็ดอะไรนะฮะ แต่ดอกเล็กนะครับ น่าจะกินไม่ได้เนาะ เพราะว่าเห็ดมันเหลือง
มีเพิงหลบ เพิงหลบฝนนะครับ FC นี่รอยคนมาก่อกองไฟ
มากับพี่แดงย่าหนิงนะฮะ
ต้องดูนะครับว่าใช่หรือเปล่า
อะไร ใช่
ฮะ
มีคนมา
มีสัตว์มาอยู่ที่นี่
อะไรสัตว์
เอ้า ก็รอยมาพักนี่
อ่าฮะ
โอ้ มันหลบฝนได้นะตรงนี้
ใช่
แต่ถ้ามันลงมาทับนี่ตายเลยเนี่ย
ไม่มีหรอก
ไม่มีได้ยังไง เรานั่งอยู่ดีๆ ทะลึ่งพวกสัตว์ทับตัวเราทำไงวะเนี่ย
เหรอ มากับลุงแดงนะฮะ มากับย่าหนิงนะฮะ คนหนึ่ง ย่าหนิงไปอยู่นู้นนะฮะ FC
ข้ามไปฝั่งนู้นก็คือนาแก
นาแก
ไม่ใช่นาข้า นาแก โอ้ นี่ เขาบอกตรงนี้เป็นที่เตียน ที่โล่ง
มันหมานจ้านะฮะ
ที่ข้างบนเขาว่างั้น ลาดตรงไหน
นี่ไงที่ราบมันพี่แดง นี่ไง เนี่ย
ถ้าข้ามฝั่งแล้วกลับไม่ได้แล้ว มีสระว่ายน้ำเหรอ หรือยังไง ชีวิต
นี่เห็ดอะไรเนี่ย
โอ้ เห็ดโคน
ใช่ไหม นี่เห็ดอะไรเนี่ย
โอ้
ชอบค่ะ ย่าหนิงเห็ดอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
ฮะ
เห็ด